ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดจะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวว่าชีลีภัยของข้าพระองค์และป้อมปาการของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจเพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากกับของพลานนก และผลจากโรคภัยร้ายแรงนั้นพระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์และท่านจะลีภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ความซื่อสัตย์ของพระองค์คงงเป็นโลและเป็นดังท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืนหรือลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวันหรือกลัวโรคภัยที่ไล่มาในความมืด หรือความหายยันะซึ่งทำลายในเที่ยงวันพันคนจะล้มอยู่ข้างๆท่านหมื่นคนที่ขวามือของท่านท่านจะเพียงเห็นกับตาตัวเองและเห็นการตอบแทนคนอาธรรมเพราะท่านได้ทำให้พระยาเวผู้ที่เป็นชีลีภัยของข้าพเจ้าคือองค์ผู้สูงสุดเป็นที่พักพิงของท่าน ไม่มีภัยพิบัติมาใกล้เต็นท์ของท่านเพราะพระองค์จะทรงบัญชาเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องท่านให้ระแวดร,ระวังท่านในทุกๆทางของท่านเขาทั้งหลายจะเอามือประคองชูท่านไว้เกรงว่าเท้าของท่านจะกระแทกหินท่านจะเหยียบสิงและงูเห่าท่านจะย่ำสิงหนุ่ม และงูพระเจ้าตรัสว่าเพราะเขารักเราเราจะช่วยเขาให้พ้นภัยเราจะพิทักษ์รักษาเขาไว้เพราะเขารู้จักนามของเราเขาจะร้องทูลเราแล้วเราจะตอบเขาเราจะอยู่กับเขาในยามลำบากเราจะช่วยกู้เขา และให้เกียรติเขาเราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาวและให้เขาเห็นการช่วยกู้ของเราสดุดีบทที่91